น้องแอบิเกล ลูกสาวแม่ชมพู่แต่งตัวเป็นสาวไทยบ้าน น่ารักไม่ไหว สำหรับคุณแม่ชมพู่อารยากับลูกๆทั้งสามคน อย่างน้องสายฟ้า น้องพายุ แล้วก็น้องแอบิเกล ตัวติดกันแทบตลอดเลยค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักของสี่คนแม่ลูก มาฝากแฟนคลับเสมอ แล้วอย่างที่รู้กันดีว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงลูกแบบติดดิน ไม่ติดหรู มักจะพาเด็กๆไปเล่นที่สวนของคุณยายเสมอ ซึ่งแฟชั่นการแต่งตัวของเด็กๆเวลาที่จะเข้าสวนคุณยายนั้น บอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยเฉพาะสาวน้อยของที่บ้านอย่างน้องแอบิเกล หรือว่าเจ๊เกลของพี่ๆ ล่าสุดชมพู่ได้เผยความน่ารักของลูกสาว ขณะที่อยู่สวนคุณยาย โดยน้องแอบิเกลนั้นได้แต่งตัวเป็นผู้สาวไทยบ้าน น่ารักน่าชังไม่ไหว แถมสาวน้อยยังมีผ้าขาวม้าโพกที่หัวอีกด้วย น่ารักที่สุดเลยลูก สาวน้อยไทยบ้านแต่งตัวชิลๆ นั่งดูดน้ำแดงดูวิวธรรมชาติสวยๆ เพลินเลยนะเจ๊ แฟชั่นเก๋สมแล้วค่ะที่เป็นลูกสาวของแฟชั่นนิสต้าอย่างชมพู่